เอาไปเลยนะอ่ะ
แม่เล่าให้ฟังเล่ามาแม่
อันดับที่หนึ่งใส่พริกขี้หนูสวนตามตำ
แม่เขียนใส่หัวไว้
หอมแดงเท่าไหร่
ตามหอมแดงสองช้อนชาพูน
หอมแดงหนึ่งช้อนชาพูน
อ่าครึ่งเหรอคูณหรือครึ่ง
หนึ่งช้อนชาพูน
หนึ่งช้อนชาพูน
ช้อนชา
หนึ่งช้อนชาพูน
อ่า
พี่ถ่ายป่ะ
กะปิสอง
ถ่ายถ่ายไว้อยู่
พี่กี้ถ่าย
มิลไหม
เออถ่ายถ่ายถ่ายอยู่
กะปิสองมิลไหม
ที่ถ่ายถ่ายวิดีโอเลย
สองมี
ถ่ายค่ะ
โอเค
สี่สองมีรวมช้อน
กะปิ
สองช้อน
กะปิ
กะปิหนึ่งขีดสองมีรวมช้อนจ้ะ
รากพริกสองช้อน
สองช้อนครึ่ง
ไม่ป้าสองช้อนแล้ว
พริก
พี่ดูในวิดีโอป่ะ
แล้วก็ตามด้วย
พริกสองช้อน
สองช้อนชา
พริกพริกสำหรับตำส้มตำแหละสองช้อนชาคูณ
สองช้อนปูน สองช้อนปูน
อ่า
ตามด้วย
น้ำปลาร้าหนึ่งกระบวย
น้ำปลาร้ากระบวยหนึ่ง
น้ำปลาร้ากระบวยหนึ่ง
มะขาม
ทำตามอาจารย์
กระบวยหนึ่ง
น้ำมะขามหนึ่งกระบวย
อันหนึ่งกระบวย
มะนาวมา
รสดีใส่ยังมาก
เขย่าเขย่า
เขยาวเขยาวเขยาวแล้วอะไร
รสด
รสดี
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 รสดีปลายช้อน ชูรสปลายช้อนแม่
บายช้อน
รสปลายช้อน
ช้อนผิดช้อน
หนึ่งช้อน
ช้อนหนึ่ง
ถ้าอย่างนี้หนึ่งช้อน
ชูรสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนข้างใหญ่ข้างใหญ่เนาะ
หนึ่งช้อนชูรสอ่ะ
ข้างใหญ่ เขย่าเขย่า
อ่ะมะนาวมา
น้ำมะนาวสอง
มะนาวสอง
มะนาวสองกระบวยเล็ก
มะนาวสองกระบวยเล็ก
เนี่ย โอ้เอื้อมน้ำมะนาวสองกระบวยเล็ก
แล้วก็มะนาวบีบ
มะนาวบีบสองชิ้น
ที่
มะนาวบีบ
ซี
เอานะฮะ
ซีฟู้ดใช่ไหมใช่
ฟู้ด
ซีฟู้ดนี่นะซีฟู้ดหนึ่ง
ไหม
ซีฟู้ด
ตะกะคนเดิน
ซีฟู้ดหนึ่งกระบวย
ซีฟู้ดนะผสมแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ผสมผสมจ้าแดงอย่างเดียว
ไม่ผสมมาชุดแดงแดงแดง
ซีฟู้ดแดง
มะนาว
มะนาวหนึ่งกระบวย
ตามมะนาวสองบี
บีบบีบ
มะนาวเปียกสอง
บีบนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
บีบเบาๆ
เนี่ยเอากินมันเฉยๆโอ๊ก
เขย่าเขย่า
แล้วก็คลุกให้กะปิแตก
ปิดแตกแล้ว มา
แล้วก็ใส่เส้นห้ามีนะคะ
ใส่เส้น
อันนี้คือห้ามีนเช็คแล้วช่างแล้วห้ามี
ค่ะ
แล้วก็ อ่าโคก
มะม่วงเขามี
อันนี้ไม่ต้องตำนะคะ
คลุกไม่ใส่สาก
โคกโคกโคก
ยั่วอย่างเดียว
ไม่ใช้สากค่ะ
ให้สาก
โอเคค่ะ
ใช้ทัพพี
เอาปูตอนนั้นเมื่อกี้ไปไหน มาปูเรียงมายัง
ปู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 
ไม่ใช่เราต้องใส่จานเอาจานมาก่อนค่ะ
ยาว
เอาจานมาก่อนใส่น้ำตำหลวงพระบาง
เอาโหลผู้บาง
ตามด้วยน้ำส่วนพระบางสุดท้ายหนึ่ง
ไม่เอาตัวบางใส่ก่อน
น้ำหลวงพระบางไม่เต็มกระบวยนะคะ
ไม่เต็ม
ค่อนค่อน
ค่อนเกือบเต็มแต่ไม่
ก้อนกระบวย
ค่อนเกือบเต็ม
เต็ม
ตามด้วยจานยาวมาหนึ่งใบ
เหมือนตามหลวงพระบางทุกอย่าง
มะม่วงเอาป้าน้ำมาราด
แต่ว่าก็เพิ่มน้ำมะนาวไปหนึ่งกระบวย
อ่า
มะม่วง
อ่ะ
อ๋อมะม่วงรองพื้นก่อน
เอามะม่วงลองป้าก่อนลอง
มีน้ำมะนาว มีพริกขี้หนู
น้ำมะม่วงก่อนป้า
นะ
มีน้ำมะนาว มีพริกขี้หนู
แล้วก็ค่อยตักปู
แล้วก็ปูแล้วก็ที่เหลือก็น้ำ
อ่า
จ้า
ถ้าห่อก็อันนี้ใส่ถ้วยนั้นใช่ไหมแม่
ไม่เดี๋ยวก็ต้องแยก เดี๋ยวเดี๋ยวห่อเดี๋ยวค่อยมาแบบ
มะม่วงเอายองข้างล่างก่อนเอารองจานก่อนแล้วก็ตามด้วยปูแล้วก็ที่เหลือน้ำกระบวยที่เหลือ
มะม่วงจะเป็นแบบป้า
ฮะ
มะม่วงจะเป็นแบน
มาลาดให้มัน เห็นไหมเห็นไหมมะม่วงมันอยู่นอนอยู่ข้าง
เป็นแบน
เดี๋ยวก่อนแล้วน้ำราดใช่ไหมเอาน้ำราดตัวปูป่ะ
ล่าง จ้าปูวางเสร็จแล้วก็น้ำที่เหลือราด
ใช่ เราจะเอาปูนอนไว้บน
น้ำมาตำน้ำส้มตำจะเหลืออยู่ในครกประมาณหนึ่งอ่ะ
ใช่
แผ่ๆหน่อยป้า
แผ่แผ่มะม่วงนี้แบบอ่าค่ะมะม่วงก็อ่าถึงประมาณนึงแล้วก็วางปูลงไป
เออ อืม เออ
เหมือนกัน
ปูต้องหั่นเสพาซีเหมือนกัน
ผ่าสี่เหมือนกันค่ะผ่าเหมือนกัน
ปูวางข้างบน
โอ้ยน้ำตาดี
ที่คีบ
ที่คีบไม่มี
เอาไหนอะที่คีบไม่มีเลย
ที่หนีบที่หนีบไม้หนีบ
ตรงนั้นมีไหม
มอมี่แม่
หนีบเอาใช้มือหนีบ
หั่นเหมือนกันครับปึ๊บอย่างนี้
โอ้ไม่ก่อน
กล้ามกล้ามหั่นเหมือนเดิมเนาะอ่ะหั่นออกไปเหมือนเดิม
ใช่
โอเคค่ะพี่
มะอ่ามะม่วงต้องแบน
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้ามะม่วงแบนกว่านี้มันจะ
ใช้
กรอบ
นั่นแหละค่ะพี่
ที่หนีบแต่งให้มันเป็นตัว
อ่า นี่แหละ
ปูเป็นตัวเหมือนเดิม
แตกกระปูมันแตก
แล้วก็ตักน้ำ
เมื่อวานแล้ว
อ่าได้อยู่
ผักชีไทยไปไหน
ผักชีไทย
ไม่ได้ใส่
แล้วเราทน้ำส้มตำราดลงไป
ใส่นะเราผักชีไทยโรยหน้านะ
แล้วมีผักชีไทยโรยหน้า
น้ำโรย
มีนะผักชีไทยโรยหน้า
มีมีแต่พี่
มีใน
ตำไม่อร่อยนะแก
เฮ้ย
กี่
อ่ะ เวลาตักน้ำปูราดด้วยนะ
ไม่มีแน่น้องไปเอา
หาของก็เห็นนี่แหละเรื่องของเรื่อง
มีถั่วยัง
แล้วอันนี้ใส่น้ำ
อ่ะ
โอ้ก็ให้ลูกเราฉันว่าตำบักหุ่งมาสวัสดีครับ
ไม่ใส่
แปดชิ้น
ว้าไอ้ายให้เด็กหน่อยว่าตำบักหุ่งให้ข่อยแน่
นี่ไง
ย้ายมาตำบักหุ่งพวกเจ้าขยับนะเปียงโอ้ยเกิดไปแล้วเกิดไปแล้ว
โอเค
อ่ะ
ขยับขยับ
โอเค
ได้
พี่เห็นแล้วนะปูอ่ะพี่เห็น
โอเค